เราอยู่กันบนถนนรามอินทราครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เราเริ่มกันที่บริเวณสนามมวยลุมพินีครับ แล้วก็ไปที่ไปที่สถานีรามอินทราสามกันนะครับ ส่วนนี้ก็ติดตั้งทางเดินฉุกเฉินเรียบร้อยได้หลายช่องเสาแล้วครับ นี่คือบริเวณสถานี รามอินทราสามครับ หน้าห้างเซ็นทรัล รามอินทรานะครับ ตัวสถานีรามอินทราสามนี่ก็มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ที่ซ้ายขวาของตัวสถานีครับด้านล่างนะครับพื้นถนนนะครับ ตรงแถวๆฟุตบาทนะครับเขาก็มีการกันพื้นที่ไว้ก่อสร้าง จุดติดตั้งบันไดทางขึ้นลงแล้วครับ ขึ้นสะพานข้ามแยกกันครับสะพานข้ามแยกวงเวียนอนุสาวรีย์หลักสี่นะครับ เส้นทางวิ่งรถไฟฟ้าสายชมพูก็จะขนาบข้างทั้งสองข้างของ สะพานทางข้ามนี้เลยนะครับ สำหรับตัวสถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ จะเห็นแนวคานครับซึ่งอยู่สูงกว่า แนว barrier ของสะพานครับเนี่ยครับตัวชั้น ชานชาลานะฮะ คานทางวิ่งก็จะอยู่ติดกับขอบอของแนว barrier เลยครับ ห่างกันนิดนึง พอรถวิ่งได้อยู่ครับ ข้ามมาทางด้านนี้ครับ ไปดูสถานีวัดสถานี ราชภัฏพระนครนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ด้านซ้ายมือครับ โครงสร้างเหล็กของหลังคาเนี่ยก็น่าจะน่าจะเรียบร้อยครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มมุงนะครับฝั่งนี้ครับ แนวคานที่ แนวเสาครับแนวเส้นทางวิ่งครับบริเวณข้ามคลองลาดพร้าวครับต้องหล่อเป็นเป็นคานแบบหล่อนะครับ โครงยังไม่ได้ถอด นั่งร้านเหล็กออกเลยครับ แจ้งวัฒนะซอยหนึ่งครับ แจ้งรัฐแถวแถวแจ้งวัฒนะซอยหนึ่งครับบริเวณนี้ครับยังไม่ได้ถอดแบบเหล็กตัวเชื่อมคานออกเลยครับ บริเวณนี้คานเริ่มโค้งครับ ตีโค้งไปด้านขวามือครับเข้าสถานีหลักสี่นะครับ เบี่ยงออกจากแนวสะพานข้ามถนน วิภาวดีครับ เดี๋ยวเราไปวนดูสถานีหลักสี่ครับ โครงหลังคาครับจั่วล่างจั่วบนนี้ก็ติดตั้งแล้วครับ ยังไม่ได้เริ่มมุงนะครับ เป็นสถานีที่ อยู่ระดับ พื้นดินครับแต่ว่าก็เป็นระดับพื้นดินที่ยกพื้นสูงอยู่ครับ ด้านนู้นไกลๆนะครับด้านโน้นนะครับจะเป็นสถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มครับนี่คือสถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าสาย สีชมพูครับผม มีการวางท่อประปาแล้วนะครับ อ่าไม่ใช่สิท่อระบายน้ำครับผม ตัวสถานีนี่คือยกพื้นสูงครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นชั้นชานชาลาเลยครับ เริ่มเห็นงานติดตั้ง ระบบระบายน้ำแล้วครับ แจ้งวัฒนะซอยหกครับ มาดูอีกด้านหนึ่งของสถานีราชภัฏพระนครกันครับ สะพานข้ามคลองลาดพร้าวครับ คานแบบหล่อนะครับ ก็คือ คานรองรับน้ำหนักเรื่องหัวหัวเสาหัวหัวของเสาเนี่ย คานมันจะ ไปในแนวเดียวกับเส้นทางวิ่งครับมันไม่ได้ออกเป็น cross มันไม่ได้ออกเป็นคาน cross beam ครับ เดี๋ยวเราไปวนบริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์หลักสี่กันอีกสักรอบหนึ่งครับ ดูด้านบนแล้วมาดูด้านล่างกันต่อครับ โอ้ เสาอยู่ตรงกลางเลยครับ ยังไม่ได้รอครับผูกโครงสร้างเหล็กไว้เฉยๆครับ แถวนี้นี่คอนโด ขึ้นมารอได้ สักพักหนึ่งแล้วครับ หลายตึกเลยครับ น่าจะหลายปีแล้วครับตัวนี้มีคอนโดนะครับ แล้วก็มีคอนโดใหม่นะครับ ติดแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายสีเขียวเลยครับ ไม่ไกลครับ แจ้งวัฒนะซอยสองครับ บี ที เอส กำลังเข้าสถานีวัดพระศรีครับข้างบนครับ นี่คือด้านล่างครับ ด้านล่างบริเวณสถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ความคืบหน้าโดยรวมครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับเจ็ดสิบเอ่อ เจ็ดสิบสี่จุดสามห้านะครับเปอร์เซ็นต์ครับ งานระบบรถไฟฟ้าเนี่ย เจ็ดสิบจุดสามสอง นะครับ เจ็ดสิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็งานโยธาครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับพามาดูความคืบหน้าครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ช่วงบริเวณ สถานีรามอินทราสามนะครับวัดพระศรีมหาธาตุครับ สถานีราชภัฏพระนครแล้วก็สถานีหลักสี่ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ